ท้าทายกับเราแค่ไหน
จริงๆต้องบอกว่าท้าทายมากๆ เพราะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราก็ยังไม่เคยได้ทำ
อืม
ก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีการถ่ายภาพยนตร์หรือละครมาแล้ว แต่ว่าใน part ของการเป็นตำรวจมันก็ยากมากๆ โดยเฉพาะเราเราเป็น <laughs> เหลือบๆค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเหลือบไปทางยามหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าโดยเฉพาะการเป็นผู้หญิงด้วยมันจะต้องมีความแบบ
ครับผม
strong มากขึ้นเข้าไปอีก แล้วก็ในเนื้อเรื่องที่เราพอทราบมาอะไรเงี้ยมันมีความเข้มข้นมากกว่า
อืม
มากกว่าซีนอารมณ์ความรัก มันมีความเข้มข้นในเรื่องของฆาตกรรมด้วยต่างๆซึ่งก็น่าสนใจมากๆค่ะ
อืม ครับผมแล้วทางชาลอตล่ะครับ หลังจากอ่านบทดูข้อมูลคร่าวๆแล้วเกี่ยวกับตัวละครเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห เอ่อ ไม่รู้ต้องรู้สึกยังไงก่อนอันดับแรก เพราะว่าเราต้องเป็นคุณหมอที่ว่าอยู่แผนกนิติเวชก็คือชันสูตรศพนะคะ แล้วก็ ตัวส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่กลัวเรื่องนี้ แต่พอรู้ทราบว่าเอ้ยจะเล่นเรื่องนี้เนี่ยก็คือไปหา หนังหรือซีรีส์ที่แบบว่าค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันดูว่าคุณหมอนิติเวชเนี่ย เขาชันสูตรศพนี่เป็นยังไงบ้างคือทำยังไงมีวิธีการยังไง
อืม
แต่ว่าอันนี้คือแค่เบื้องต้นค่ะ เดี๋ยวจะมีการไปเวิร์กช็อปอีกด้วยค่ะ ก็ รอลุ้นเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะ
แล้วเราเตรียมตัวเตรียมใจแค่ไหนในการที่เราจะไปดูว่าการผ่าศพจริง ๆ เป็นอย่างไรเพื่อให้สมจริงกับซีรีส์เรื่องนี้
จริงๆอยากอยากไปมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
ตั้งตั้งแต่ดู
<laughs>
ตั้งแต่ดูซีรีส์ของของทางเกาหลีอะค่ะ ก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท้าทายมากๆสำหรับตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม
ว่าตัวเองจะออกมาเป็นหมอชันสูตรศพได้ได้ไหมอาจจะต้องพกยาแพนิคเข้าไปในกองหรือเปล่าเราก็กลัวเหมือนกัน แล้วศพนี่คือที่จะผ่าคือยังไม่รู้ว่าเป็นศพจริงๆในเรื่องหรือว่าเป็นคนหรืออะไรยังไง stand-in อะไรเงี้ยถ้าใครสนใจก็สามารถมาเป็นให้ได้
<laughs> สนใจคือให้มาเป็นเป็นศพได้ เป็นเป็นนักแสดงในเรื่อง
เป็นนักแสดงเป็นนักแสดงใช่ใช่
ครับผมโอ้โหอันนี้เป็นนะครับคุณหมอนิติเวชมาผ่าศพมาทางด้านตำรวจของเรากันบ้างคุณตำรวจครับ เป็นยังไงบ้างครับ ต้องมี character ในการแบบไปลองยิงปงยิงปืนในการเวิร์กช็อปก่อนที่จะไปแสดงจริง
คือจริงๆ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสแบบว่าลองยิงปืนมาบ้างแล้วค่ะแต่ต้องบอกว่า
อ่าที่ไหนครับ
หมวดตุลเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าในอ๋อ spoil ชื่อไปแล้วเนาะไม่เป็นไรเนาะ ในเรื่องก็คือเป็นหมวดตุล <laughs> หมวดตุลนี่ต้องบอกก่อนว่าปืนพกค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะพี่แชมป์ เราอาจจะต้องมีการแบบไปเรียนเพิ่มเติมนิดนึงก็จะต้องมีการทำการบ้านในการที่จะทำท่ายังไงให้มันดูรู้สึกว่าเราเป็นตำรวจแบบมืออาชีพจริงๆ ก็ถือว่าเป็นงานที่โหดอยู่ค่ะ
อ่าครับผมถ้าเกิดสมมติว่าย้อนไปเมื่อซีรีส์แรก Show Me Love กระแสตอบรับดีมาก แล้วเราคาดหวังคิดว่ายังไงบ้างสำหรับกระแสซีรีส์เรื่องที่สองนี้
จริงๆ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจก่อน เพราะว่าเอ่อเราก็พยายามฝึกฝนเต็มที่ในด้านของการ acting หรือว่าการแสดงต่างๆ ซึ่งต้องยอมรับว่าอันนี้มันก็มีความท้าทายและความยากอยู่ แต่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็รอคอยดูว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน แต่ที่แน่ๆก็คือ ถ้ามันถึงมือพวกเราแล้วเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
โอ้สุดยอดครับคุณตำรวจครับ ครับผมแล้วทางคุณหมอนะครับ อยากถูกจับไหมครับ
คำ ยังก่อนขอ
<laughs>
เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามามีคนบอกว่าเล่นไพ่ แอบเล่นไพ่อยู่ข้างหลัง
คำถามไงนะคะ
ครับผมถามว่าหนูหนูคิดว่าคาดหวังยังไง เกี่ยวกับเรื่องของกระแสของสำหรับซีรีส์ในเรื่องที่สองของเรา
คิดว่ากระแสไปในแนวทางที่ดีหลังจากที่ได้เห็นพวกเราสองคนแสดงค่ะซึ่งหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ้ยเราจะแสดงเข้าถึงบทบาทคุณหมอเชอรันไหมจะบอกว่ามีการโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนการแสดงส่วนตัวแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีเวิร์กช็อปเพิ่มหลายๆอย่างคือจะไม่ทำให้ทั้งแฟนคลับแล้วก็แฟนนิยายผิดหวังแน่นอนค่ะก็เป็นซีรีส์แนว
อืม
sapphic นะคะที่ไม่ใช่แค่เป็นหญิงรักหญิงแต่เป็น เลสเบี้ยนด้วยแล้วก็มีอีกเขาเรียกว่าอีกหลากหลายมากๆเลยนะคะที่อยู่ในในเรื่องนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็น